สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้ภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศ ก็จะนำชม การเรียนการสอนสถานที่ต่างๆของเราในการจัดนิทรรศการออนไลน์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเกล้าพระนครเหนือในวันนี้ครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระองค์ท่านรัชกาลที่ 4 ครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยของเรา ถ้าท่านเข้ามาจากหน้าประตูสถาบันแล้วก็จะมองเห็น พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นจุดเด่น ครับแสดงว่าท่านเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและ ภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันครับ ถ้าท่านเดินเข้ามาตามเส้นทางของมหาลัยนะครับเส้นทางหลัก จะพบกับ แลนด์มาร์คของมหาลัยอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้เป็น ประติมากรรมนะครับเป็นรูปของคัตเตอร์ นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์เดิมของเทคนิคไทยเยอรมัน ครับที่อยู่ด้านหน้านะครับปกติวันธรรมดาก็จะมีน้ำพุขึ้นมานะครับมีรูปน้ำพุสวยงามครับวันนี้ท่านเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นแลนด์มาร์คตัวนี้ครับก่อนที่จะ ถึงอาคารของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมอาคารคณะอุตสาหกรรมเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับอาคารหลักถ้าท่านมายืนอยู่ที่ตรงหน้าคัตเตอร์ตัวนี้ ด้าน ขวามือเนี่ยก็จะเป็นอาคาร ปฏิบัติการและประลองคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นอาคาร3ชั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ปรับปรุงใหม่นะครับขึ้นอาคารสูงขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีแลบมี shop ต่างๆห้องเรียนชั้นเรียนต่างๆด้วยนะครับก็สร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้เป็นอาคารประลองนะครับ พอผ่านจากอาคารประลองมาแล้วด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคารของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเป็นอาคารตึก7ชั้นของเราครับทีนี้ทางภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศเนี่ยเราก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์นะครับทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวไปด้วยกันครับ เดินผ่านมาทางด้านล่างก็จะ เป็นสำนักงานคณบดีก่อนนะครับที่ด้านขวามือนี้ท่านเดินผ่านสำนักงานคณบดีมาครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นลิฟต์ที่ด้านซ้ายมือครับ ทางเข้าลิฟต์ก็จะอยู่หน้าภาควิชาครุศาสตร์โยธานะครับถ้าท่านมาถึงภาควิชาครุศาสตร์โยธาแล้วเนี่ยนะครับตรงข้ามเลยเนี่ยก็จะเป็นลิฟต์ที่จะกดขึ้นไปที่ภาควิชาของเราครับที่ชั้น6นะครับตอนนี้ลิฟต์เสียอยู่ครับนะครับเดี๋ยวเรามีลิฟต์อีกตัวที่อยู่ด้านอีกด้านหลังด้านนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปด้านอ้อมจาก ทางนี้ไปถึงหน้าคณะนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าผมตรงนี้ครับอันนี้ก็คืออีกซีกหนึ่ง ของอาคารคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นห้องของ สำนักงานของคณบดีนะครับเป็นห้องพักของคณบดีและรองคณบดีครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยเรามีจุดที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าใครที่เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นศาลนะครับซึ่งมียีราฟอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นแล้วแต่ความเชื่อนะครับของนักศึกษาของบุคลากรเขานะครับเป็นศาลของประจำอยู่คณะครุศาสตร์มานานแล้วนะครับตั้งแต่ เริ่มตั้งคณะครุศาสตร์ใหม่ๆครับก็มีนักศึกษาประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ได้เข้ามาสักการะตามความเชื่อของเขาครับท่านจะเห็นจุดนี้ก่อนนะครับและก่อนที่เราจะพาไปขึ้นลิฟต์ด้านนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงทางขึ้นอาคารอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ก็จะมีลิฟต์อีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถขึ้นไปที่ชั้น6นะครับซึ่งเป็นส่วนของภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปครับ ครับตรงนี้ก็จะมีลิฟต์อยู่นะครับสำหรับเดินขึ้นที่ชั้น6ได้นะครับตอนนี้เราขึ้นไป ครับตอนนี้ผมก็มาถึงชั้น6เลยครับตอนชั้น6นี้พอเปิดลิฟต์มาทางด้านขวามือก็จะเห็นประตูทางเข้าภาควิชาของเราเลยนะครับมีป้ายยินดีต้อนรับเรียบร้อยครับตอนนี้เราไปดูครับว่า เรามีห้องเรียนนะครับมีห้องทดลอง ที่จะจัดการเรียนการสอนได้ยังไงบ้างครับนี่เป็นทางเดินยาวไปนะครับยาวไปตลอดเลยนะครับชั้นฟลอร์นี้ ห้องแรกถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียน601ครับซึ่งจัดเป็นกึ่งสตูดิโอด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นะครับห้องนี้เดิมเมื่อก่อนก็เคยเป็น สตูดิโอจัดถ่ายรายการโทรทัศน์ครับแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆเปลี่ยนไปแล้วก็ปรับปรุงห้องใหม่ครับก็เป็นห้องเรียนด้วยและสามารถจัดกิจกรรมต่างๆประชุมด้วยนะครับด้านนี้ก็มีเวทีที่จัดนะครับแล้วก็มีชั้นเรียนต่างๆครับอุปกรณ์การเรียนการสอนก็พร้อม ที่จะเรียนรองรับนักศึกษาได้ครับสัก20 คนเป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้ก็สามารถรับได้ นี่คือห้อง601ครับที่จะไปบริการการเรียนการสอนของเราครับแล้วก็จัดกิจกรรมตามแล้วแต่นะครับอย่างเช่นจัดพิธีทำบุญบางครั้งก็เคยจัดที่ห้องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดด้านหลังของห้อง 601 ก็สามารถที่จะเปิดทะลุกันได้ นะตรงนี้ทะลุกันได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัย ครับซึ่งเรา ได้รับภารกิจที่จะดูแลในส่วนนี้ครับแล้วก็ประตูทางเข้าความจริงก็เปิดเข้าทางด้านหน้าได้ประตูหนึ่งด้านนี้นะครับถ้าเข้าจากด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีป้าย สถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับของเราอยู่เหมือนกันครับเข้ามาด้านนี้ก็ได้ ส่วนนี้ก็ จะเป็นส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียงของมหาวิทยาลัยเลยครับ มาห้องทางด้านซ้ายมือ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับดูแลรายการนะครับ นะครับซ้ายมือนะครับเริ่มจากห้องแรกก่อนนะห้องนี้ที่เป็นห้องเล็กเวลาเปิดข้างหน้าเนี่ยเป็นห้องของเครื่องส่งครับเครื่องส่งนะส่วนนี้ ครับ อยู่ด้านในนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนี่เป็นเครื่องส่ง ครับ นะครับเครื่องส่งและ control ครับ เอาละส่วนที่ทำการ ของสถานีวิทยุจริงๆก็จะอยู่ชั้นในครับซึ่งประกอบด้วยเป็นห้องอีกหลายห้องครับติดตามมาดูครับ เอาละ เอาห้อง ทางด้านนี้ก่อนครับห้องนี้ก็เป็นห้องของผู้จัดรายการ ครับที่บางครั้งเราเรียกสั้นๆว่าดีเจก็เข้ามานั่งจัดรายการกันในห้องนี้ครับแล้วก็จะมีนักศึกษาเข้ามาช่วยจัดรายการด้วยครับ พอมาทางด้าน ขวามืออีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับบันทึกเสียง นะที่ใช้บริการบันทึกเสียงสำหรับ การออกอากาศก็ได้หรือบันทึกเสียงสำหรับการจัดการเรียนการสอนเป็นสื่อการเรียนการสอนก็ได้นะครับ พอมาห้องด้านในนะครับห้องนี้จะเป็นห้องเรียกว่าห้องควบคุมการออกอากาศนะครับจะมี อุปกรณ์ที่จะ ควบคุมนะครับเสียงการออกอากาศอยู่เหมือนกันขณะนี้ก็กำลังออกอากาศอยู่ นะครับ เป็นชุดนะครับชุด ที่จะตัดต่อเสียงผสมเสียงต่างๆนะครับ ละ ทีนี้ด้านอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องสำหรับ ทำการแล้วนะครับเป็นเหมือนกับว่าสำนักงานนะครับสำนักงานก็จะมีดร.พรสวรรค์จันทคัตนะครับเป็นผู้ดูแลอยู่
ดีค่ะ
ที่ว่าน้องๆรู้สึกเรียกดร.สายนะครับสายก็อยู่ที่ห้องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลห้องนี้
นะครับสายมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับสถานีวิทยุ
โดยส่วนมากที่สถานีของเรานะคะช่วงนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็ถ้าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะมาช่วยจัดรายการได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เตรียมข่าวค่ะสำหรับข่าวต้นชั่วโมงนะคะพอสัก 11 นาฬิกา 30 นาทีเราก็จะถ่ายทอดสบคค่ะช่วงนี้โควิดค่ะ
ทีนี้ห้องทั้งสองห้องทั้งหมดเลยดีกว่านะครับจะให้นักศึกษาเข้ามาฝึกงาน
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติงานได้ด้วย
ได้ค่ะได้
นะครับส่วนห้องที่เป็นห้องบันทึกเสียงนี่ก็มีการใช้บริการนะ
มีค่ะมี
จาก อาจารย์ต่างๆที่ต้องการสร้างสื่อเป็นเสียงโดยเฉพาะทางภาคภาษานะครับทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่สอนด้านภาษาก็ใช้บริการกันเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะอาจารย์โดยเฉพาะช่วงที่มีการ
ครับ
ทำข้อสอบหรือว่าทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการพูดการฟังอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้ให้บริการทางนี้อยู่แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมี
ครับ ครับ อืม
ภาควิชาต่างๆอะค่ะที่
อืม
ต้องการทำสื่อประชาสัมพันธ์ประเภทนี้อัดเสียงก่อนก็จะมาใช้ที่นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่า ครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตโฆษณาบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ต้องทำด้วยสื่อเสียง
ใช่
เราก็จัดให้บริการได้เหมือนกันที่นี่
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสื่อเสียงประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะอาจารย์ที่เราให้บริการอยู่ค่ะ
ครับ โอเคครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมีห้องอื่นอีกเดี๋ยว ดร.พรสวรรค์จะพาไปดูกับผมเลยกันนะครับเดินไปด้วยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วยกันดูแนะนำ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ โอเค
น้องๆว่าเผื่อใครที่สนใจจะเข้ามาศึกษาที่นี่จะได้เห็นว่าเรามีความพร้อมในการจัดเตรียมไว้นะครับต้อนรับสำหรับจัดการเรียนการสอนนะครับเอาละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราออกจาก ห้อง 601 ครับด้านหลังก็เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยไปแล้วครับเราก็จะเดินตามระเบียงไปดูครับสังเกตว่าข้างๆเนี่ยจะเห็นบอร์ดต่างๆพวกนี้นะครับเป็นบอร์ดที่
ค่ะ
แสดงผลงานของนักศึกษาบอร์ดที่นักศึกษาค้นคว้าความรู้ต่างมาก็จะแสดงไว้รอบๆอาคารของเรา
ค่ะ
อีกห้องหนึ่งถัดมาเราจะพบกับห้อง 603 ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องพักสำหรับนักศึกษานะเวลาเขา
สำหรับ
ว่างเว้นจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยก็มานั่งทำการบ้านบ้างนั่งทำรายงานบ้างสันทนาการบ้าง
ค่ะ ใช่ใช่
นะจัดพิมพ์ต่างๆพร้อมที่นี่เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง
โอเค เชิญค่ะ
ความจริงแล้วห้องนี้เรากำลังมีโครงการปรับปรุงอยู่นะอันนี้เป็นห้องเก่านะครับตอนนี้แบบต่างๆเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าคงอีกประมาณไม่เกินปีหนึ่งก็จะเห็นห้องใหม่กันนี้ปรับแบบเรียบร้อยแล้วทีนี้
เป็นห้องค่ะ ค่ะ เข้าไปดูนิดนึงนะคะ
เข้าไปดูนิดนึงครับก็จะมีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้มีอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นตู้เย็นให้บริการไว้
เข้ามาปั๊บ เจอตู้เย็นเลยเจอตู้เย็นเลยนี่ มาเรียนหนังสือก็ต้องมีอาหารการกินบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะแช่น้ำกาแฟ
ที่เหลือแช่เย็นไว้
อะไรอย่างนี้
มีบริการ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีน้ำเปล่าค่ะของกินอะไรพวกนี้นักศึกษาไม่ค่อยเข้ามาเราก็จะถ้าเป็นของสดก็จะรีบเคลียร์ค่ะไม่ให้สกปรกนะคะ
นะครับ ตอนนี้ ครับ ครับ โอเคพอหันมาทางด้าน ขวามืออันนี้จะมีชุดบริการแล้วนะครับมีเครื่องพิมพ์นะปรินเตอร์บริการสำหรับพิมพ์งานได้
ค่ะมีปรินเตอร์มีคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์สำหรับค้นคว้าทำงานได้ก็มุมหนึ่งที่จัดให้นะครับมีกระดาษต่างๆบริการพร้อม
ค่ะ
นะครับ ส่วนแถวกลางก็จะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งพูดคุยกัน
ค่ะ
นะตอนนี้ก็นั่งพูดคุยกันนั่งทำการบ้านต่างกันสันทนากัน
ค่ะ
ตามความสะดวกสบายนะครับอันนี้คือตามธรรมชาติจริงๆนะเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะธรรมชาติอยู่ไงก็อยู่งั้นเลย
ก็จะมีโซน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวเนาะเป็นเล็กๆค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบให้มัน
ชุดนี้อีก ฮะ
เยอะแยะมากมาย นักศึกษาสามารถใช้งานได้
ครับมีที่มีซิงค์สำหรับล้างแก้วล้างน้ำต่างๆบริการพร้อมเนาะมีกระติกน้ำร้อนใครจะชงกาแฟก็ได้นะครับแก้วน้ำก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรวมๆนะครับสำหรับห้องพักนักศึกษานะที่จัดเตรียมไว้ให้
ง่ายๆ โดยภาพรวม ซึ่งถ้านักศึกษาเข้ามาจะได้เจอภาพลักษณ์ใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ห้องนี้จะสวยมากเลย
เดี๋ยวกำลังทำแบบเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับกำลังจะปรับปรุงห้องใหม่แล้วรอบใหม่ปีการศึกษาต่อไปได้เห็นแน่ๆห้องนี้นะครับจัดใหม่เอาละครับ
ค่ะ
ต่อไป
อาจารย์เชิญค่ะ
ถัดไปจากห้องนี้604ครับนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเวลาเดินมาแล้ว604นี้ก็จะเป็นห้องประชุมเล็ก นะครับห้องประชุมสำหรับของภาควิชา
โอเค
นี่เราจัดเปิดไว้ ครับนี่เป็นห้องของภาควิชานะครับ
ค่ะ
เข้ามาก็จะมี โต๊ะประชุม นะฮะสวิตช์ไฟพร้อมเครื่องฉายพร้อมสำหรับใช้ในการจัดการเรียนสอนกลุ่มเล็กได้ด้วย
ค่ะ
สมมตินักศึกษามี4-5 คนนะบางทีจะมาใช้ห้องนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ จัดสำหรับการสอบสัมภาษณ์ก็ได้
ค่ะ
นะเวลาเราสอบสัมภาษณ์นักศึกษากันเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ผ่านที่นี่ส่วนใหญ่จะผ่านห้องนี้หมดเลย คือการสอบสัมภาษณ์นะสายก็เคยมา
เคยมาค่ะ
สอบสัมภาษณ์สอบป้องกัน
ใช่ค่ะแล้วก็
สอบก้าวหน้าไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างห้องนี้
ห้องนี้
ดูแล
<laughs> ถ้าเข้ามาทางวิชาการอาจจะทำให้รู้สึก ตึงเครียดนิดนึงค่ะแต่ว่านอกจากห้องนี้นะคะที่ใช้ในทางวิชาการแล้วยังมีเรื่องของการประชุมเกี่ยวกับนัดหมายงานต่างๆของภาควิชาด้วยค่ะนักศึกษาแล้วก็อาจารย์สามารถเข้ามาใช้งานได้
ครับ เราก็มีพร้อมบริการให้นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉายนะครับเป็น Visualizer นะคอมพิวเตอร์มาต่อได้ทันทีเลย
ค่ะ โปรเจคเตอร์ Visualizer ห้องนี้แอร์เย็นมากเลยค่ะอาจารย์มีแอร์2ตัว
นะครับ ตอนนี้สบายๆ
สบายสบาย
นะครับ แต่เดิมเนี่ยห้องนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้องมืด เป็นห้องที่เราล้างฟิล์มทำสไลด์ต่างๆพวกนี้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมันก็หมดไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ตามยุคสมัย
นะ ครับก็เลยต้องปรับห้องใหม่เป็นห้องใหม่เป็นห้องนี้นะครับนะ จากห้อง 204 ผ่านมาก่อนเข้า605เนี่ยตรงนี้ก็มีบอร์ดเห็นไหมบอร์ดที่แสดง
ต่อไป ค่ะ
ผลผลิตของ ภาควิชาเรานะครับรุ่นต่อรุ่นนะครับเป็นหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีศึกษากับ มหาบัณฑิตครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตนะครับ ของสาขาวิชาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษาเหมือนกันนะครับก็ปีต่อปีนะครับบอร์ดนี้จะปรุงเปลี่ยนไปเรื่อยนะเพื่อเห็นว่านักศึกษาเราเนี่ยผลิตเป็นรุ่นๆไปครับทีนี้เราจะเข้ามาที่ห้อง605แล้วอันนี้นะครับ605 605ก็จะเป็นห้องเรียน นะครับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าดูจากวิวด้านนี้แล้วเนี่ย นะก็จะเป็นห้องสำหรับให้นั่งเรียนครับทั้ง นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็เข้ามาเรียนที่ห้องนี้ได้นะครับมีความพร้อมเขายังไม่ได้เปิดไฟไว้ให้นะนี่เปิดไฟแล้วโอเคครับเห็นไหมอันนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับโต๊ะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
นะครับเป็นรูปแบบต่างๆแล้วแต่ว่ากิจกรรมการเรียนการสอนจะเน้นแบบอะไรนะครับจะทั้งแบบ classroom แบบนี้ก็ได้นะครับจะตั้งแบบตัวยูนั่งประชุมก็ได้เป็น meeting กันอะไรกันก็มีพร้อมบริการให้นะครับ มี Wi-Fi ต่างๆไว้บริการพร้อมห้องนี้ นะ
ห้องนี้เอาไว้ใช้สำหรับจัดงานด้วยนะคะอาจารย์
จัดงานแสดงความยินดีบ้างจะอะไรบ้างนะครับเราก็เตรียมตัวไว้ นะครับ ส่วนใหญ่เราก็มานั่งเรียนกันที่นี่
ใช่ค่ะใช่
ครับทั้งปริญญาโทได้ปริญญาเอกก็ได้นะครับก็ผสมผสานกันไป ห้องเรียนที่กว้างขวางใหญ่โต เอาละถือว่าก็มีความพร้อมนะครับในการจัดเรียนการสอน นะ
เราจะออก
ประตูหลังนี่เป็นประตูที่พิเศษที่ออกไปห้องสำนักงานได้ นะแต่เพื่อความสะดวกนะครับบางครั้งเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเนี่ยจะเข้ามากิจกรรมที่นี่ก็ผ่านประตูหลังได้ครับเดี๋ยวเราไปเข้าประตูหน้าเลยครับ ออกจากห้อง 605 มาแล้วนะครับก็จะ ผ่านมาในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องสำนักงานภาควิชานะครับก็จะมีป้ายบอกไว้ว่าเป็นสำนักงานภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องที่นักศึกษาสามารถติดต่องานได้นะครับเกี่ยวกับการส่งคำร้องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ การที่จะต้องมาติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยบริการอยู่ในห้องนี้นะครับนักศึกษาเข้าไปได้เลยครับที่ห้องนี้นะครับ นะครับ พอเข้ามาที่ห้องนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของภาควิชาเรานะครับ มีคุณเอื้องพรนะครับ มีน้องฝ้ายนะที่จะมาช่วยบริการกันในส่วนนี้ นะเพราะฉะนั้นจะมีอะไรก็เข้ามาที่ภาควิชานี้ได้เลยนะครับด้านหลังก็เป็นห้องพักของ อาจารย์ เอาละทีนี้ถ้าเลยจาก
ห้องพักวิชา
607 สำนักงานภาควิชามานะ
ค่ะจากห้องพักวิชาไป
ก็จะมาสุดทางเดิน ครับสุดทางเดิน เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวทางด้าน
ด้านซ้าย
ซ้ายมือตามทางเดินกันเรา นี่พอมาสุดตรงนี้แล้วเนี่ยก่อนที่เข้า607นี่ภูมิใจนำเสนอครับ ทางด้านขวามือนี่เป็นห้องแสดงผลงานนักศึกษานะครับของปริญญาโทเขาเนี่ยก็จะสร้างสื่อการเรียนการสอนต่างๆนะครับเป็นโมเดลอะไรต่างๆนะครับเราก็จัดเก็บไว้ที่นี่นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องๆเนี่ยเขาได้ดูต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นห้องพระ ครับห้องพระอันนี้ก็สำหรับนักศึกษาครับก็เข้ามาไหว้พระบ้างอะไรบ้างนะครับ พอสุดจากส่วนนี้ไปทีนี้ก็มาถึง608แล้วนะครับริมระเบียงเราก็ยังคงมี
บอร์ดค่ะ
บอร์ดนะเป็นบอร์ดที่จะแสดงผลงานนักศึกษาอยู่
แสดงผลงานนักศึกษา
ตลอดระเบียงของเราเลย นะฮะเอาละทีนี้เรามาดูที่608ซึ่งเป็นห้องเรียน นะครับอันหนึ่ง พอเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเห็น รูปทรงแบบนี้ครับ เป็นทรงที่ ชั้นเรียนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับห้องนี้นี่ความจริงเราปรับปรุงมานานเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2540 กว่าๆเนี่ยแต่ขณะนี้ก็จะ
ยังไม่มาเลยค่ะ
มีแบบ อะไรล่ะโครงการที่ปรับปรุงห้องใหม่อีกทีหนึ่งอีก
ใช่ค่ะใช่วางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้ว
นะฮะ ฮะ นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์การเรียนการสอนพร้อมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจอฉายภาพนะครับเครื่องฉาย
ค่ะ
visualizer
เลเซอร์
นะครับแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ก็พร้อมในห้องนี้ทั้งหมดห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกัน พอๆห้อง 605 ที่เราผ่านไปตะกี้นี้นะครับแต่ออกแบบนี้โต๊ะโค้งนะเป็น
ค่ะเป็นรูปตัวโค้ง
ออกแบบมานานแล้วตั้งแต่เมื่อก่อนนี้นะครับมีเครื่องคอมพิวเตอร์บริการต่างๆพวกนี้ ครับส่วนการจัดการเรียนของเราก็ เราก็จะพร้อมที่ให้บริการนักศึกษานะครับลักษณะการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเช่นเรื่องของการสอนแบบออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ยังใช้อยู่ค่ะออนไลน์
ครับ นะครับแล้วก็เรื่องของการสอนสดนะสอนกันเลคเชอร์ในชั้นเรียนก็มี
ค่ะ ก็ยังมีอยู่
นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการลงปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วแต่ลักษณะของรายเนื้อหาวิชาต่างๆ
ใช่ค่ะใช่
ผสมผสานกันไป
แต่ห้องนี้พื้นที่กว้างมากเลยเวลาที่ลงวิชาปฏิบัติจะสะดวกมากเลยค่ะ
ครับ ครับไม่ว่าวิชา
เราเคยมีการฝึกสอนตรงนี้ด้วยนะคะอาจารย์ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม
ครับ
ให้นักศึกษาลงทดลอง
ครับ เอาละ
ค่ะ
ผลการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะ เตรียมความพร้อม นะครับทางด้านทุกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้
ค่ะ
นะตอนนี้พร้อม
มีบอร์ดกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับด้านหน้านะครับ
ทางด้านหลัง
ครับการเรียนการสอนเราตอนนี้เรามีหลักสูตรอยู่ สองหลักสูตร
ค่ะ
คือปริญญาโทกับปริญญาเอก
ใช่ค่ะ
ครับหลักสูตรปริญญาโทแต่เดิมเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษา
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเทคโนโลยีดิจิทัล
ค่ะ
เทคนิคศึกษา
ค่ะ
นะครับพอดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับส่วนปริญญาเอกก็เป็นหลักสูตรสาขาปรัชญา
ประชาดุษฎีบัณฑิตค่ะ
ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเทคนิคศึกษาอยู่
ค่ะ
นะปริญญาโท เราก็จะเรียนตามหน่วยกิตของมหาลัย
ค่ะ
ก็คือรวมทั้งหมดเนี่ย36 หน่วยกิต
36 หน่วยกิต
ใช่ไหม36หน่วยกิตเนี่ยก็จะเป็น มีทั้งแผนกและแผนขอ
ค่ะ
ครับแผนขอก็จะมี coursework ไปจนถึง30หน่วยกิต นะแล้วก็จะมีสาระนิพนธ์อีก6หน่วยกิต
ค่ะ อ่าค่ะ
ส่วนแผนกก็เป็นวิทยานิพนธ์12 หน่วยกิต
12 หน่วยกิตค่ะ
นะฮะแล้วก็ coursework 24หน่วยกิต
ค่ะ
ครับก็เรียนส่วนใหญ่ก็เรียนกันประมาณ2 ปี2 ปีปริญญาโทนะ
ใช่ค่ะ2ปี ค่ะ
2 ปีแต่ว่าเทอมสุดท้ายเนี่ยอาจจะเหลือวิชาน้อยแล้ว
ปี ใช่
ใช่ไหมอาจจะ1วิชา
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับเพื่อมีการเตรียมตัวทำวิทยานิพนธ์นะครับให้จบให้ได้ภายใน2
วิทยานิพนธ์
ปีหรือ3 ปีก็แล้วแต่
ค่ะ
ตามอัธยาศัยของผู้เรียนแล้วตอนนี้นะแต่
แล้วแต่ ใช่
coursework เราก็เรียกว่าสอนกันเต็มที่ครับเพิ่งเปิดการสอนทั้งภาคปกติเรียนในเวลากับภาคพิเศษคือเรียนนอกเวลาราชการนะครับอาจจะเป็นวันธรรมดาตอนเย็นๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ พิเศษ ค่ะ ค่ะหรือว่าวันเสาร์ค่ะ
หรือเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ก็แล้วแต่จะจัด กิจกรรมการเรียนการสอนกัน
ค่ะ
นะครับนั่นคือปริญญาโทนะครับส่วนปริญญาเอกหลักสูตรปริญญาเอกก็ตามบังคับของมหาลัยเหมือนกันนะครับเราจัดทั้งหมดเนี่ย มี coursework นะครับปกติเนี่ยถ้าต่ำสุด ที่เป็น ข้อกำหนดของมหาลัยเนี่ยพูดง่ายๆว่าคือ4วิชา
ค่ะ
12หน่วยกิต
ค่ะ
นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยจัดเพิ่มอีก2วิชา เป็น6วิชานะครับ6วิชาก็คือ
ค่ะ ค่ะวิชาละ 3หน่วยกิต
18หน่วยกิต
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นวิทยานิพนธ์อีก36หน่วย
ค่ะ
ใช่ไหม36หน่วยกิตตรงนั้นนะครับแล้ว ก็มาเรียนปริญญาเอกในปกติเรียนใช้เวลาเทอมละนะครับ1วัน เราไม่รบกวนเวลามากนะเรียนวันเดียวพอนะครับเช้าบ่าย
ค่ะเทอมละ1 วัน ค่ะ วันละ1 วันใช้บาท 2วิชา
นะ แล้วก็มีทั้งภาคปกติเรียนในเวลาเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
แล้วก็
มีเสาร์อาทิตย์ค่ะ
นอกเวลาส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับอาจเป็นวันเสาร์วันเดียวก็ได้นะครับมาเรียนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เน้นเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเรียกว่าเราสอน
ใช่ค่ะเพราะทุกคนทำงาน ค่ะ ค่ะ
บัณฑิตของเราเนี่ยไม่ว่าปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยสอนแล้วสอนให้ทำงานเป็นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่รู้อย่างเดียว
ค่ะ
นะสอนให้ทำงานเป็นด้วยเพราะเราเน้นสมรรถนะเน้นในเรื่องของ learning outcome คือผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยให้ทำงานได้
ค่ะ
นะก็ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้ามาเรียนกับเรานะครับเราเตรียมพร้อมที่จะจัดให้ท่านนะครับ
ค่ะ
เรียนให้สนุก นะครับเรียนให้มีความสุข กับสาขาเราเนี่ยนะครับตอนนี้เราจบไปแล้วปริญญาโทนี่ก็เฉียดเฉียดเกือบเกือบจะถึง40รุ่นอยู่แหละ
ใช่ค่ะใช่
นะครับ ปริญญาเอกก็ประมาณ13-14 รุ่นแหละ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรามีความพร้อมที่จะบริการให้ท่านแล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้
ค่ะ ค่ะ
นะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหลักสูตรการจัดการเสียงแบบกว้างๆขณะที่คณาจารย์เราก็มีความพร้อมเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับที่จะให้บริการในการพัฒนานักศึกษาที่จะร่วมเรียนกับเรา
ค่ะ
นะครับ ทั้งหมดที่นำชมนะครับก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งครับที่ต้องการให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของภาควิชาบรรยากาศของโรงเรียนบรรยากาศของความพร้อมของเรานะครับในการที่จะรองรับนักศึกษาที่จะมีความต้องการเข้าศึกษาต่อในปริญญาโทและปริญญาเอกของเราได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อผ่าน
ค่ะ
เว็บไซต์ของภาควิชาก็ได้นะครับของมหาลัยหรือของคณะก็จะพบตรงนี้นะครับเรียนเชิญ
ภาควิชาค่ะ ค่ะ แล้วก็มีช่วงของบัณฑิตด้วยค่ะอาจารย์มีเว็บไซต์ของบัณฑิตด้วยค่ะ
วิทยาลัยด้วยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจเข้ามาโทรศัพท์มาพูดคุยก็ได้นะครับหรือหาข่าวสารจากสิ่งต่างๆก็ได้เราพร้อมให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
นะพร้อมให้บริการนักศึกษาให้เรียนแบบไม่เครียดเลยนะครับเรียนสนุกนั่งลุกสบายนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีความเข้มแข็งทางวิชาการและต้องเรียนและต้องทำอะไรได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับการนำชมและขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามชมรายการวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันนะคะ